สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเครื่องอัดฟางอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ ตัดย่นเท่า สี่สามศูนย์ นะครับ ปกติ สี่สี่ศูนย์ เดิมๆจะอยู่ สองเมตรเจ็ดสิบ ตัวนี้ตัดเหลือ สองเมตรห้าสิบ นะครับ ผ่านล้อมันนะครับ ชุดระบบหนวดกุ้งนะครับ เราเปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนหนวดกุ้งใหม่ตัวไหนที่มันขาดนะครับ เครื่องตัวนี้เราเก็บสีใหม่ สติ๊กเกอร์ใหม่ ขัดสีก่อนเก็บสีนะครับ ตัวนี้เนียนๆเลย ลื่นๆนะครับ เดี๋ยวชมรอบๆกัน ระบบสายพานนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนสายพานใหม่ เรามาชม ที่ใส่ ใส่เชือกครับ สามารถใส่เชือกได้สี่ก้อนนะครับอินเตอร์ อินเตอร์ตัวนี้จะเป็นบล็อกใหญ่นะครับขนาดก้อน สามสิบหก สี่สิบหก ความยาวตั้งได้ไม่เกินเมตรยี่นะครับ อันนี้เราแปลงร่องเชือกให้เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ร่องเชือกนะครับ ก้อนฟางจะได้ออกมาสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ ร่องเชือกบนล่างนะครับ เราแปลงให้เรียบร้อย ระบบชุดมัดนะครับ เราก็ เปลี่ยนบูชชุดมัดใหม่ แล้วก็ถอดชุดมัดรื้อมาเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ชมรอบๆคันนะครับ ความเนียนนะครับ ระบบลูกสูบของของคันนี้นะครับ เราเปลี่ยนลูกปืนลูกสูบใหม่ แล้วก็บูชก้านสูบใหม่นะครับ กระปุกเกียร์ตัวนี้ก็รื้อเปลี่ยนน้ำมัน เปลี่ยนซีล ล้างข้างในใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้มีทีเด็ดนะครับ เนี่ยมาชมครับ อันนี้เราแปลงคอลากใหม่นะครับ เป็นคอลาก สี่สามห้า สี่สี่ห้า ตัดปัญหาเรื่องการแตกร้าวนะครับ ใช้งานทนๆเลยตัวนี้ ใช้งานคล่องครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลย ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์อำเภอลำดวนกมที่สิบเก้าเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ